ขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมมาเล่น map King Legacy นะครับ ผมไปเจอเด็กคนหนึ่งครับ เป็นเด็กที่ แบบ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ เออ
คนดีเหรอ
เออ เด็กมีคนดีอะไม่มี ไม่ไม่เคยด่าอะไรเป็นคนดีครับ เป็นไงไปดูกันเลยครับ
สุ่มได้ผลแสงนะครับ ผมก็เลยให้ไปเลยครับ สงสารเขาเขาก็ผมก็ให้ฝากช่องเขานะครับ ให้ไปติดตามครับ น้องเขาก็มาแบบวนเวียนอยู่กับผม อะไรพวกนี้ให้ช่วยฟาร์ม FC วะซ่านดูดิครับ มีคนพิมพ์พิมพ์บอกว่า FC ดูดิครับ อือหือ FC เต็ม เอ๊ะอะไรน่ะทำอะไรครับ อ๋อทำไมนิ่งอะครับน้อง โอ้ FC เต็มนะครับ ดูดิครับ อือหือ โอ้ อ่านไม่ออกครับน้อง พิมพ์ดีๆนะ ได้ออกช่องพี่แล้ว เดี๋ยวบอกแป๊บ ได้ ได้ออกช่องแล้ว ดูครับ FC เต็มครับ วนเวียนสิงอยู่กับผมอะ ได้ออกช่องเลย <laughs> ได้ออกช่อง ดีใจขนาดนั้นเลยเหรอ เออดีใจด้วยอะดีใจก็ดีใจอ่ะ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 ดีใจดีใจ ดีใจดีใจพอใจยัง พอใจยัง โอ้โห เข้าใจยัง อะไรอีกอะไรพิมพ์อะไรอีก ผมจะยืนยืนรอนะครับ เผื่อเขาพิมพ์อะไร เป็นไรครับน้อง อยู่ดีก็ร้องไห้ ผมว่าจะช่วยน้องเขาฟาร์มนะครับ แต่ผมช่วยไม่ได้ครับ ผมตีทีเดียวผมเตะอะดูสิครับ ผมต้องให้น้องเขาฟาร์มเองครับ ผมไม่ผมแฝงไปเมื่อกี้เองครับนี่ล่ะ อ้าวน้องหาย อ่านี่ไงนี่ไงนี่ นี่ครับ เออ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  มันก็ภูมิใจในผลแฝงมาก อืม เขาเป็นไรอะ เป็นไรครับ เป็นไรครับ อืม เดินไม่หยุดเลย ฮ่า เอ๊ะผลอะไรน่ะ อ๋อผลเอ่อชอปเปอร์ นี่ครับ เราจะมาหนึ่งกับน้องผมนะครับ <laughs> มา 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 มาเลย มาเลยเลย เอายัง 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 <laughs> เอ้ย เอายังครับ เอาเลยครับ เอาเอาเอาครับ เอา ตาย <laughs> อ้าวอ๋อนี่คุณ ครับ FC เต็มผมเลยครับ น้องๆโอ้โหดูดิครับ นี่ FC หมดเลยนะเนี่ย เมื่อกี้พิมพ์คำว่า FC มาด้วย นี่ครับ FC วาซ่าน หรอ โอ้ย อยู่ดีก็อยากลงน้ำเหรอครับ ร้อนเหรอครับ อู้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  หายไปครึ่งหลอดแล้วนะ เอฟ ซี เต็มเลย โห พอมีช่องปุ๊บ เอฟ ซี ปั๊บ โห นั่นน่ะอันนี้ใครเนี่ย <laughs> เดี๋ยวครับ อ่า ปล่อยให้เขาถ่ายรูป เขาจะถ่ายไหม ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็ใกล้เกิน เย็ดเย็ดเย็ดเอาด้วยได้ไหมล่ะ อุ้ยเกือบแตก โอ้โหทุกคนดูครับ ทีเดียวเกือบแตก คุณสู้ตัวเองก่อน ดูครับมันวุ่นวายนะครับ อ๋อมีคนขอผลครับ ลองให้ซะด้วย โอ้โหดูสิครับ FC เต็มนี่ครับแล้ว FC เยอะเกิน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกคนครับ ใช่ปะ เลเวลอะไรกัน ผมบอกไปแล้วนะครับ แค่ผมบอกไปแล้วครับ ทาย อะไรเนี่ย หนึ่งร้อยเหรอ อืม แค่ อืม ไม่ได้คนขอผลนะครับ ซึ่งผมก็ไม่มีนะ ไม่มีอะไรทำนะครับทุกคน เฮ้ย ทำอะไรกันครับ บางคนก็ไปฟาร์มนะ เอ้ยนี่ไง ใครวะเนี่ย ไม่รู้จัก <laughs> อ้าว คนนั้นหายไปไหนอะผมไปดูชื่อก่อน เอายังอยู่ในเกมนี่นะ เอ้ยนี่ไง นี่ไง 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 อืม โอเคครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ผมนะครับ บาย โอ้โห บาย